พี่ญาคนรุมกาแฟ ไม่มีน้ำตาลทรายไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอล เนี่ยครับ สินค้าที่ขายดีมากครับ ปลาทูหอมนะฮะ อันนี้บอกว่าขายดีมากเลยเป็นสินค้าใหม่มาไม่นานนี่เองนะ ขายยี่สิบบาทนะฮะพี่ยาว่าอร่อยมากนะครับ หมึกกระตอยนะครับ ครึ่งโล หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะเป็นอันนี้ผัดไทยนะฮะผัดไทยนะครับ ผัดไทยแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะโอ้อันนี้ราคายี่สิบบาทหมดเลย
ใช่ครับ
อืมอ๋อยังมีเย็นตาโฟด้วย
เย็นตาโฟจะเป็นสูตรโบราณเป็นซอสเต้าหู้ยี้
เป็นซอสโบราณด้วยโอ้โหหมูกระจกนะครับ
นรกกุ้งค่ะ
นรกกุ้งนะฮะขนมไข่กรอบนะฮะยี่สิบบาทนะ ขนมปังไก่หยอง นี่ก็ยี่สิบนะมะม่วงหยีนะฮะ เออนี่ก็ยี่สิบตอนนี้ส่วนมากของจะมีอย.นะฮะ มีอย.หมดแล้วนะครับพนักงานก็จะคอยมาใส่นะครับไม่หยุดนะฮะของนะครับอันนี้มาจากไหนนะครับ
มาจากอำเภอลำปลายมาศ
ลำไปมาศ
จังหวัดบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์เลยนะฮะอันนี้มาซื้ออะไรครับผม
ครับผม มาซื้อน้ำพริกพี่ญาคนรุม
มาซื้อน้ำพริกอย่างเดียวเลยเหรอโอ้โห
ครับ ซื้อ
ไกลมากครับ
ไก่
มาจากนู่นนะฮะ
มาสองคน
กี่กี่ร้อยโลครับผม
สามร้อยยี่สิบโล
ประมาณ อือหือสุดยอดเลยซื้อมาหลายอย่างเลยนะครับผม เน้นเน้นน้ำพริกนะฮะ
เน้นน้ำพริกเน้นปลาทู
ครับ ครับอ๋อปลาทูหอมนะฮะอืม
ครับผมของพี่ยาครับ
ครับโอเคขอบคุณมากนะครับครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมคลองสามนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับอ่าของในร้านพี่ญาคนรุมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นแคชเชียร์นะฮะ ร้านพี่ญาคนรุมคลองสามเนี่ยครับก็จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ร้านจะขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะฮะ อ่าอันนี้เป็นสินค้านะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ น้ำจิ้มนะฮะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ อืม
ปิ้งย่างหมูกระทะจิ้มจุ่มจ้า
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ขวดละยี่สิบบาทจ้ะ
ขวดละยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โหถูกถูกถูกมากเลยนะฮะ เป็นแพ็คก็ขาย
เป็นแพ็คสองร้อยสี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยสี่สิบจ้ะ
อืม สองร้อยสี่สิบนะฟังไม่ผิดนะ
สองร้อยสี่
ครับผม
ตกขวดละยี่สิบบาท
อ๋อตกขวดละยี่สิบบาท แล้วนี่แหละฮะ
น้ำปลาร้าปลากระพงค่ะแพ็คละสองร้อยสี่สิบ
น้ำปลาร้าปลากระพงเป็นของ
จ้ะ นัวไม่เหม็นไม่เค็มไม่คาวจ้ะ
เป็นของพี่ญาเขารุมเหมือนกันนะฮะอื
ค่ะของพี่ยาคนรุมค่ะที่พี่ยาขายได้วันละแปดร้อยถึงพันโหลต่อวัน
มครับ อันนี้นะฮะ
ปลากระพงขาวมีส้มตำให้ชิมนะคะ
อันนี้มีตำส้มตำโชว์ด้วยนะฮะ ครับ นี่
ตำส้มตำให้ชิม
นี่ตำส้มตำให้ชิมด้วยนะฮะ
ชิมไหมคะชิมส้มตำ
อ๋อไม่เอาครับไม่เป็นไรครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะฮะ สิบบาทครับผม ปลากระป๋องครับผม อันนี้สิบห้าบาทนะฮะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นแพ็คก็ร้อยสามสิบบาท
แพ็คหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีเท่าไหร่ฮะ สิบกระป๋องหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวจะไม่ไม่เห็นมันย้อนแสงนะฮะ
ตกกระป๋องละสิบสามบาท
อืมนี่ครับ สิบสามบาทเองนะฮะครับ ตอนนี้ส่วนมากของจะมีอย.นะฮะมีอย.หมดแล้วนะครับอันนี้ขนมขาไก่ นะครับ ขนมขาไก่ก็สามสิบบาทนะฮะ หมีช็อกนะครับ นี่ สามสิบเหมือนกัน ลักกี้ครีมทุเรียนนะครับ สินค้าขายดีเหมือนกันอันนี้ห้าห้าสิบห้าบาท นี่ร้านพี่ญาคนรุมตอนนี้มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีอันนี้ด้วยนะครับ
สอบถามได้นะคะ
พี่ญาคนรุมกาแฟ ไม่มีน้ำตาลทรายไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอล นะฮะนี่
ใช้น้ำตาลซูคราโรสสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ
อ๋อผู้ป่วยหวานทานได้
ทานได้ค่ะ มีอย.
อืมมีอย.ด้วยนะฮะครับ
นี่ค่ะ มีถั่วขาวแทนครีมเทียมค่ะ
ใช้เป็นถั่วขาวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมใช้เป็นถั่วขาว อันนี้ขายยังไงครับ
หนึ่งกล่องสิบซองสิบสามกรัมหกสิบห้าบาทค่ะ
อืมเนี่ย กาแฟจากร้อยยี่สิบบาทเหลือหกสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหลดราคากันบานทุ่งเลยครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ ราคาหกสิบห้าบาท โอ้โห
หนึ่งกล่องสิบซอง ซองละสิบสามกรัมค่ะ
ครับเอาเป็นขนมขบเคี้ยวนะฮะ นี่ยี่สิบห้าบาทเป็นเห็ดเขย่านะครับ ตอนนี้ใครสนใจนะฮะที่จะเอาของมาขายนะครับแต่ว่าของต้องมีอย.นะฮะ พี่ยาถึงจะรับนะครับ มาได้เลยนะฮะของแห้งๆนะครับ มะขามนะฮะยี่สิบห้านะฮะ อ่าให้ดูอันนี้ครับ หมูแผ่นนะฮะก็มีเหมือนกันอันนี้ยี่สิบห้าบาทนะฮะ อันนี้เป็นทอฟฟี่โบราณนะครับ อมตะมากเลยนะครับร้านนี้นะฮะ ยี่สิบบาท นะครับคุณผู้ชม ชีสเค้กไส้สับปะรดนะครับ อืม ยี่สิบห้าบาทนะฮะ อันนี้ก็อยู่นานแล้วนะครับผักกรอบนะครับ ขายมาหลายเดือนแล้วฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แม็กอะคาเดเมียนะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ขนุนกรอบ นี่ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้เค้กนะครับ เค้กไต้หวันนะฮะ เป็นรสช็อกโกแลต ยี่สิบบาทเนาะเค้ก นี่อันนี้แคบหมู แคบหมูพี่ญาคนรุมนะฮะห้าร้อยกรัมอันนี้ขายอยู่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ พนักงานก็จะคอยมาใส่นะครับไม่หยุดนะฮะของนะครับ เนี่ยครับ สินค้าที่ขายดีมากครับ ปลาทูหอมนะฮะ สี่ตัวยี่สิบบาทนะครับ แล้วนี่ก็คือกุนเชียงหมูนะครับอบถ่านไม้นะฮะอ๋อนี่ครับ อันนี้น่าจะหกสิบบาทนะฮะ นี่เขาจะติดไฟไว้นะครับ เชียงหมู อบเตาถ่านด้วยนะฮะหกสิบบาท อันนี้บอกว่า ขายดีมากเลยเป็นสินค้าใหม่มาไม่นานนี่เองนะ อันนี้มีข้าวให้ชิมด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเมนูน้ำปลาน้ำปลาแท้นะครับ ขายยี่สิบบาทนะฮะพี่ยาว่าอร่อยมากนะครับ นี่นะฮะ
ตุ๊กต้องชิม
ต้องชิมเหรอฮะ
นี่ไง อันนี้ทำให้พี่เขา รู้ได้ไงว่าอร่อยต้องชิมใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ไม่เคยชิมนะฮะ ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อ่ะตักตักตักให้หน่อยได้ไหมฮะรบกวนตักให้หน่อยได้ไหมครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องป้อนนะไม่ต้องป้อนนะไม่ต้องป้อน
ป้อนได้ไหม แน่น้อง
ไม่ต้องป้อนนะฮะตักตักเฉยๆเดี๋ยวผมมาชิมดูว่ามันเป็นไงมันอร่อยจริงหรือเปล่าประมาณนั้นเออนี่เดี๋ยวให้พี่อันนี้
เอ อ แหมจะให้น้องป้อนซะหน่อย
เขินซะแล้วทีเนี้ยเอา โอ้โห
เป็นไง
อร่อยจริง
มันไม่ได้เค็มอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่เค็มไม่เค็มหอมมีความหอม
มันหอมด้วย
อืม
หวาน
อืมหอมออกหวานๆนะ
อ่า
อร่อยอร่อยอร่อยอืมถือว่าได้ขายดีนะนะฮะครับอืม เนี่ยครับอร่อยจริงครับอร่อยจริง ต้องมาชิมกันนะครับยี่สิบบาท อันนี้ก็คือเงาะกระป๋องนะครับ ป๋องละห้าสิบบาทนะฮะ นี่ หนักมากเลยนะฮะ ได้เยอะ ยกลังหนึ่งพันสองร้อยบาท นี่นะฮะ ปลากรอบสามรสหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะ หมึกกระตอยนะครับ ครึ่งโล หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะแล้วก็กิโลละสามร้อยห้าสิบนะฮะ นี่อร่อยมากครับเอาไปทอดนะครับ เค็มไม่มากครับอร่อยครับอร่อยนี่ครับชิมแล้วนะ
ยกซด
อันนี้เป็นปลาช่อนทะเลครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท อันนี้ห้าร้อยกรัมนะครับครึ่งโลนะครับ โซนนี้เป็นน้ำพริกนะฮะนี่น้ำพริกจะมีแบบเป็นซองด้วยนะครับ น้ำพริกนี่กี่กี่บาทนะครับ จำได้ไหม สิบห้าบาทเหรอฮะโอ้ น้ำพริกนี่สิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชม นี่กระปุกสามห้านะฮะ น้ำพริกตาแดงแมงดานะฮะ สามสิบห้าบาทนู่นนะครับยาวไปนู่นเลยนะ นู่นถึงนู่นเลยนะครับ สาหร่ายนะฮะ ดั้งเดิมนะครับ อ๋อนี่สิบบาทนะครับ มีรสเผ็ด ย้อนแสงหน่อยนะ นี่บาร์บีคิว อันนี้จะขายสิบห้าบาท นี่ข้าวตังครับ ข้าวตังสามสิบบาทนะครับ นี่ ตอนนี้เป็นตาพี่ญาเขารวมหมดแล้วนะฮะตรงนี้เป็นเมนูเส้นแห้งใช่ไหมฮะ
เส้นแห้ง
อ่าเมนูเส้นแห้งนะฮะครับก็จะมีเป็นอันนี้ผัดไทยนะฮะผัดไทยนะครับ ผัดไทยแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะโอ้อันนี้ราคายี่สิบบาทหมดเลย
ใช่ครับ ยี่สิบบาททุกรายการเลยครับ
อืม ครับทุกรายการเลยนะฮะนี่ผัดหมี่โคราชครับผม ยี่สิบบาททุกรายการเลยนะฮะ
ต้มแบบมาม่าเลยนะครับก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ต้มยำ อันนี้ก็ไปปรุงอะไรก็เหมือน
มาม่าเลย
มาม่าเลยเหรอฮะโอ้ครับผมนี่ครับเอาไปทานง่ายทำทานง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม เติมน้ำร้อนจัดปิดฝาก็ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้เลยนะนี่ครับโอ้ง่ายๆเลยอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ ครับ อันนี้เป็นเอ่อก๋วยจั๊บยวนนะฮะ ร้านพี่ญาก็มีแล้วนะฮะก๋วยจั๊บยวนนี่
เส้นเหนียวนุ่มครับก๋วยจั๊บ
อืมครับผม โอ้นี่ครับ เมนูทานง่ายๆนี่ก๋วยจั๊บยวนเหมือนกันนะฮะ
ครับ
นี่ อ๋อยังมีเย็นตาโฟด้วย
เย็นตาโฟจะเป็นสูตรโบราณเป็นซอสเต้าหู้ยี้
เป็นซอสโบราณด้วยโอ้โหเนี่ย
ใช่ ไข่ตามเต้าหู้ยี้อร่อยมาก
ครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับเนี่ย สินค้าใหม่นะครับสินค้าใหม่นะฮะ เย็นตาโฟนะครับ ก็ อันนี้ผัดไทย ผัดไทยนะฮะ อืม นี่ เนี่ยครับมีน้ำด้วยนะฮะ นี่ก็ผัดหมี่โคราชครับ
รสดั้งเดิมครับมันเป็นโคราช
อืม รสดั้งเดิมเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมโอเคครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ โอ้อันนี้เป็นแบบ อันนี้เลยนะฮะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทครับ โอ้โห เยอะนะครับเนี่ย ของแชมป์ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะฮะ นี่นะฮะ กายศาสตร์ครับ สามสิบห้าบาทนะฮะ นี่ กายศาสตร์ ทองม้วนนะครับ สามสิบบาทนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นมันต่อนะฮะมันต่อแผ่นนะฮะ นี่น่าจะเป็นแบบทอดครับ มะพร้าวแก้วนะฮะสามสิบห้าบาทนะครับ นี่ มันไข่ฉาบ นะครับนี่ สามห้านะฮะ นี่ก็จะเป็นพวกประเภทขนมเปี๊ยะนะครับ ไส้ถั่วนะฮะ สามสิบบาทครับ นี่ครับติดราคาไว้ ที่ร้านพี่ญาคนรุมไม่มีมีราคาติดทุกอันเลยนะฮะ นี่ครับ โมจิก็มีนะครับโมจิโมจิสดนะครับ อันนี้ก็สามสิบเหมือนกันนะฮะ โมจิสด นี่เป็น พายองุ่นนะฮะ นี่ครับพายองุ่น สามสิบเหมือนกันเลยนะพายองุ่นเนี่ยโอ้โหไม่ถูกเลยครับ เยอะมากเลยครับพายไอ ขายได้ไงฮะสามสิบบาทเนี่ย เอออยากดูข้างในมันเยอะแค่แค่ไหนนะครับเนี่ย ไม่ขายถูกยังครับ นี่ครับสามสิบบาท อันนี้เป็นอันนี้นะครับ ผัดหมี่โคราชเหมือนกันนะฮะ นี่ขายแปดสิบห้าบาท ก็จะได้อยู่อ่าสี่ซองนะครับ สี่ซองนะฮะนี่พอมาไปทำทานได้เลยครับ เม็ดทานตะวันก็มี อันนี้ห้าสิบบาทนะฮะเม็ดทานตะวัน ข้าวแตนนะครับ ยี่สิบนะฮะ หมี่ช็อกโก้ นี่ก็ยี่สิบเหมือนกัน นะครับ ขนมไข่กรอบนะฮะยี่สิบบาทนะฮะ
ก็หมดแล้วพี่ชาย แค่นี้แหละ
ข้าวแตน นางเล็ดนะครับ นี่ก็ยี่สิบ ขาไก่นะครับ ขาไก่ยี่สิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นขนมปลาหวานนะฮะ อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน อืมโซนนี้ยี่สิบเยอะครับ ข้าวเกรียบปลาหมึกนะครับอันนี้นะฮะ อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกันนะฮะโอ้โซนนี้ยี่สิบหมดเลยครับ ยี่สิบหมดเลยนะฮะ นี่ นะครับ สติ๊กรสรวมนะฮะ ยี่สิบ ท็อฟฟี่รสนมใบเตยนะฮะ ยี่สิบบาท มะม่วงหยีนะฮะ นี่ก็ยี่สิบ แถวนี้สรุปว่ายี่สิบหมดเลยนะครับ ขนมปังไก่หยอง นี่ก็ยี่สิบนะฮะ ครับ นี่น้ำพริกปลาร้าผัดนะครับ สามสิบห้าบาท อันนี้น้ำพริกเผาปลาย่างนะครับ อืมนี่ครับดูเลยฮะน้ำพริกปลาร้า ผัดกุ้งสมุนไพรนะครับปลาดุกฟูนะครับอันนี้ครับ ตาแดงปลาย่างครับ แนะนำนะครับใครที่ชอบทานน้ำพริกเปียกๆนะครับ ร้านพี่ญาคนรุมนี่ใช่เลยนะฮะ ตาแดงแมงดา น้ำพริกเยอะครับสี่สิบห้าสิบเมนูนะฮะเยอะมากครับ อันนี้เพิ่งมานะฮะ เพิ่งมา อันนี้เป็นน้ำพริก หมูกระจกนะครับนี่ก็ขายดีเหมือนกันนะฮะ หมูกระจกทั้งนั้นเลยเหรอครับน้ำพริกเนี่ยครับ อันนี้ก็คือ พริกกากหมู พริกกากหมูนะครับอันนี้ วางปุ๊บลูกค้าหยิบเลยนะ <laughs> นี่นะ ตอนนี้น้ำพริกราคาเริ่มต้นที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะครับ น้ำลกน้ำลกปลาเนาะ อันนี้อันนี้โลโลเท่าไหร่ครับ
โลละสองร้อยบาท
โอ้โลสองร้อยบาทอันนี้นะครับ
นรกกุ้งค่ะ
นรกกุ้งนะฮะโลเท่าไหร่ครับ
โลละสองร้อยเหมือนกันค่ะ ครึ่งโลร้อยเดียว
โอ้ ครึ่งโลร้อยเดียวนะฮะ อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้เป็นหมูกระจกค่ะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลละสองร้อยห้าสิบครึ่งโลร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่าโลละสองร้อยห้าสิบนะฮะโอ้แต่ทำไมแพงงี้ครับอันน้ำพริกเนี่ยแพงกับเพื่อนเลยเนี่ย
อร่อยนะ
อืมครับอร่อยนะฮะ
ดีมาก อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ ราคาเท่ากันค่ะสองร้อยห้าสิบ
ครับ สองร้อยห้าสิบเท่ากันนะฮะอืม
ครึ่งโลร้อยยี่สิบห้าบาท
ครับ นี่นะฮะ อันนี้นะครับ
อันนี้น้ำพริกกากหมู
อ่าน้ำพริกกากหมู ครับโลเท่าไหร่ครับ
โลละสองร้อยห้าสิบครึ่งโลร้อยยี่สิบห้าบาท
อื มครับผม
จ้า
นี่ครับหอมเลยครับตอนคนนะ โอเค ก็มาอุดหนุนร้านพี่ญากันได้นะครับร้านก็จะขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ร้านอยู่ทุกวันจันทร์นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ